สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ก็มาดิวัยรุ่น คำนี้สำคัญมาก วิเคราะห์คลิปหลักฐานตัวใหม่ คดีบาสมีดคู่ จะพลิกหรือไม่ไปฟัง จากกรณีที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากสำหรับประเด็นของบาสมีดคู่กับกลุ่มคู่อริ 6 คน จนกระทั่งกลุ่มคู่อริเสียชีวิต 2 ศพ และบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง ทางด้านหนุ่มบาสก็ได้รับการประกันตัวออกมาในหลักทรัพย์ 500,000 บาท ซึ่งประเด็นนี้หลายคนต่างมีความคิดเห็นต่างๆ นานา และส่วนใหญ่มองว่าบาสทำเพื่อป้องกันตัวสมควรแก่เหตุแล้ว บางก็มองว่าสมัครใจทะเลาะวิวาท ล่าสุดทนายรณรงค์แก้วเพชรอัดคลิปผ่านเพจ Facebook ทนายคู่ใจ วิเคราะห์ข้อมูลจากเหตุการณ์ข้างต้น ถือมีดออกไปแทงโจ สมัครใจทะเลาะวิวาท จุดนี้จะพลิกคดีหรือไม่ โดยเผยว่า การที่หลายคนมองว่าบาสทำเพื่อป้องกันตัวสมควรแก่เหตุแล้วที่ทำแบบนี้ จุดนี้เองเป็นจุดที่สะท้อนให้เห็นกระบวนการยุติธรรมไม่มีความเชื่อถือ ถ้าหากโดนดูหมิ่นซึ่งหน้าให้ของลับกันก็แจ้งตำรวจกันไป แต่คุณกลับเลือกแก้ปัญหาด้วยวิธี นอกเหนือกฎหมายทำให้เห็นว่ากฎหมายไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่พอมีคนตายเกิดขึ้น ญาติญาติก็ขอให้ความยุติธรรมให้กฎหมายคุ้มครองหน่อย คลิปที่ถูกเปิดเผยขึ้นมาเป็นคลิปขณะทะเลาะวิวาทกัน บาสก็สมัครใจออกไปทะเลาะวิวาท กลายเป็นกรณีที่ต่างฝ่ายยอมเสี่ยงภัย บาสมีข้อเสียอย่างหนึ่ง ในขณะที่คู่อริขว้างของเข้าไปในบ้าน ไปด่าเขา อันนี้เป็นการรบกวนสิทธิการครอบครอง บาสเองมีสิทธิ์ไปแจ้งความทำให้เสียทรัพย์ บุกรุก แต่บาสไม่ทำ บาสเลือกถือมีดออกไปจากบ้าน บาสมีสิทธิ์เจรจาได้ไปเคลียร์ปกติได้ โดยเฉพาะคำว่าก็มาดีวัยรุ่น คำนี้สำคัญมาก ว่าบาสพร้อมมีเรื่อง เมื่อบวกกับบวกมาเจอกันกลายเป็นสมัครใจทะเลาะวิวาท เรื่องอ้างจะเป็นการป้องกันตัว ตัวเองต้องไม่มีเหตุเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเกี่ยวข้องเกิดขึ้นเลย การป้องกันไม่ใช่การสมัครใจทะเลาะวิวาท การป้องกันต้องเป็นนาทีที่ภัยอันตรายจะมาถึง ตอนที่เขาขว้างของเข้าไปยังไม่มีใครเข้าถึงตัวบาส บาสยังอยู่ในบ้านได้ ตรงนี้กฎหมายเขาดูละเอียด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ